อยู่วงการมา10กว่าปีอะฮะไม่ก็ยังไม่เคยเจอโดนเปลี่ยนตัวส่วนมากได้เล่นเป็นพระเอกเรื่องนี้แล้วก็แบบว่าของช่องนี้อะไรอย่างมันก็เสียความรู้สึกอะนะ
อืม
เพราะเราก็ล็อกคิวกับเขาไว้อะตั้งแต่แบบเขาก็อยากได้นักแสดงในช่องเขาเล่นเองเป็นพระนาง
อ่าแต่ได้ข่าวมาว่าคนที่มาเปลี่ยนของเราก็เป็นอิสระเหมือนกันนะ
ครับผม ใช่ครับใช่
ล่าสุด เอ่ยได้ไหมอ่ะ ช่องดังละกัน
ครับผมก็
เอ่ยได้ไหม
จริงๆช่องดังดีกว่าครับ
อ่ะช่องดังเนาะ
ครับก็ คือก็เหมือนกับว่าละครก็คือมีคนถามเข้ามาเยอะล่าสุดในไลฟ์คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตกใจผู้หลักผู้ใหญ่ที่
อืม ค่ะ
อยู่ในวงการอ่ะคือมันแคบอะเนาะเขาก็รู้กันหมดอะไรเงี้ยตอนแรกเขาก็ยังงงว่าเขาก็ยังดีใจเอ้ยดีใจด้วยนะแต่แบบว่าได้เล่นเป็นพระเอกเรื่องนี้แล้วก็แบบว่าของช่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเต็มที่นะอะไรเงี้ยไปโชว์ความสามารถให้เขาเห็นว่าแบบว่าเราก็มีของเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะเราเป็นอิสระแล้วเนาะ
ใช่
แต่พอแบบว่าเหมือนกับว่า อีกประมาณเดือนที่แล้วมั้ง
ค่ะ
พอ fitting ปล่อยภาพไปปุ๊บทุกคนก็เห็นในโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ก็ ทุกคนก็โอเคแต่พออยู่ดีเขา fitting ใหม่แล้วก็เปลี่ยนคนเล่นทุกคนก็มาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
ก็เซ็นสัญญาถ่ายทำตอนที่เราไป fitting นั่นแหละครับ
อืม ก็คือตอนนั้นเราตกใจไหมเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เขามามีการแจ้งเราไหมก่อนที่จะแบบว่า fitting ใหม่แล้วก็เปลี่ยนคนใหม่อย่างเงี้ย
หลังจาก fitting 1อาทิตย์เนี่ย อีก1อาทิตย์อ่ะก็มีโทรศัพท์เข้าก็มาจากโปรดิวเซอร์นี่แหละ
อ่า
คือผมมาคิดในใจอยู่2อย่างนะ
ว่า
เขามีเรื่องด่วน ผมก็คิดเล่นๆนะเอ้ยหรือโดนเปลี่ยนตัววะ หรือว่าเขาแค่แบบว่าเอ้ยเดือนหน้ายังไม่เอาคิวถ่ายนะเพราะตอนแรกคุยกันเรื่องล็อกคิวว่าเราจะไปถ่ายที่ไหนคิวแรกเปิดตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันต้องมีขี่ม้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้มานานอ่ะ10
อืม ค่ะ ค่ะ
กว่าปีละครอะไรเงี้ยบางทีเขาก็มีเปลี่ยนตัวกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แต่อันนี้คือเคสหนักสุดไหมที่เราไม่
ใช่ครับอยู่วงการมา10กว่าปีอะฮะไม่ก็ยังไม่เคยเจอโดนเปลี่ยนตัวส่วนมากเราแค่แบบว่าถ้าเรื่องไหนที่ character ไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือ
อืม พูดไว้
ไม่เคยเห็นว่าแบบ fitting ไปแล้วเซ็นสัญญาไปแล้วแล้วเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็คือแรกๆอะเราไม่ได้คิดอะไรนะเราก็คุยกับทาง produce แล้วก็ทางผู้จัดเขาก็ขอโทษมาคือเราบอกว่าเราเข้าใจเราโอเคเรารู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจ
ค่ะ
มันก็เสียความรู้สึกอะนะ
อืม
เพราะเราก็ล็อกคิวกับเขาไว้อะตั้งแต่เราหมดสัญญากับช่อง7อะไรเงี้ยก็3 เดือนได้นะ3 เดือนได้เราก็คุยกันมาตลอดคือติดต่อ
ค่ะ
feedback กันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าเราเสียใจแล้วเรารู้สึกว่า เราก็ มันก็ทำให้เราแบบเหมือนเสียชื่อนิดนึงอ่ะ
อืม
เพราะว่าแบบเหมือนกับว่าคือ ไอ้คนวงในอ่ะมันเข้าใจแต่คนที่อยู่รอบๆตัวเราอ่ะใช่เขาไม่รู้เขาก็คงแบบ
ค่ะ เขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้
เขาคงคิดว่าแบบเฮ้ย สงสัยเป็นเพราะเรื่องนู้นเรื่องนี้หรือเปล่าเซ็กซี่เกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถึงโดนอะไรเงี้ยคือจริงๆเขาไม่รู้ความหมายไงคืออะไรเนี่ย
แม้กระทั่งตัวเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความหมาย
ถ้า คือเขาก็ให้เหตุผลมาว่าเขาก็อยากได้แบบว่าเขาก็อยากได้นักแสดงในช่องเขาเล่นเองเป็นพระนาง
อ่าแต่ได้ข่าวมาว่าคนที่มาเปลี่ยนของเราก็เป็นอิสระเหมือนกันนะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับคือ